ให้นึกแบบง่ายๆแล้วกันนะครับว่าเราเนี่ยเป็นเครื่องมือให้กับครอบครัวที่วันหนึ่งฮะคนในบ้านคุณหายไป อย่างแรกนะครับคุณนึกถึงมูลนิธิกระจกเงา อย่างที่สองนะครับนึกถึงรายการสถานีประชาชนไทย พี บี เอส นะฮะ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 คุณสามารถแจ้งมาได้ วันนี้เองนะฮะต้องบอกก่อนนะครับว่าเราจะไม่ไปพาดพิงหน่วยงานอะไรกันแล้วแต่นะแต่ว่าพยายามที่จะหาแนวทางครับเพื่อตามหาคนหาย และเราก็จะมีการยกเคสมานะฮะว่าเขาหายไปเก้าเดือนแล้วยังไม่เจอ รวมถึงต้องให้ความสำคัญกับผู้สูงวัยที่หายไปด้วยนะฮะท่านแรกครับที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะครับคุณพรทิพย์เบญจวรครับเป็นย่าของผู้สูญหายก็คือท่านเนี่ยเป็นย่าของพลทหารพานานั่นเองนะครับ ท่านถัดไปครับถือว่าเป็นบุคคลสำคัญครับที่ทำหน้าที่ตามหาผู้คนมาโอ้โห สิบปีขึ้นนะฮะเกือบยี่สิบปีแล้วนะฮะ คุณเอกลักษณ์ลุมจมแขครับท่านเป็นหัวหน้าศูนย์ข้อมูลคนหายมูลนิธิกระจกเงานะฮะ ส่วนเวทีถัดไปนู่นครับฝั่งด้านซ้ายมือของผมนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวแทนของคนหายผู้สูงวัยแล้วกันนะฮะเพราะว่าเราต้องให้ความสำคัญกับผู้สูงวัยด้วยคุณวารีรัตน์โสประดิษฐ์ครับเป็นลูกสาวของผู้สูญหายก็คือนายแทนโสประดิษฐ์นะตอนนั้นคืออายุแปดสิบสองปีนะฮะ แล้วก็ท่านถัดไปนะครับ คุณประทุมพรบุตรดีสุขฮะท่านก็เป็นลูกสาวของผู้สูญหายนายผุยบุตรดีสุขอายุเจ็ดสิบสองปีนะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่าน
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
ผมขอคุยกับคุณพรทิพย์ก่อนได้ไหมฮะเพราะว่าตามไทม์ไลน์จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะที่ได้มาจากคุณเอกลักษณ์นะฮะผมเห็นมีอะไรบางอย่าง ที่มันผิดปกติเหมือนกันนะใครทำงานแนวสืบสวนก็คงจะทราบดีว่าหากว่าไปเห็นในพื้นที่ แล้วก็ไปเปิดอะไรบางอย่างเห็นกับตาตัวเองว่าโอ้จำได้ละตรงนี้เป็นแบบนี้แล้วพอลงพื้นที่เป็นอีกอย่างหนึ่งไอ้สิ่งที่เราไปเห็นว่ามันผิดปกตินั้นคืออะไรฮะ
เริ่มจากตรงไหนก่อน
ตู้ล็อกเกอร์ที่เข้าไปใน
ตู้ล็อกเกอร์
อืม
ย่าเป็นคนจัดเสื้อผ้าของนิว ขึ้นตู้ เพราะว่า เขาอยู่ในสภาพเดิมที่กลับไป เสื้อผ้ายังไม่ขึ้นตู้เลย ย่าเป็นคนไปแขวน หลังจากนั้นพอย่าแขวนเสร็จ ย่าก็เลยเจอสายชาร์จโทรศัพท์
อืม อืม
อยู่แล้วย่าก็เรียงเสื้อผ้าใส่ตู้ให้เขาจนเสร็จ แล้วย่าก็ เอาถุงเท้า กางเกงใน สายชาร์จวางไว้ในกระเป๋า
ครับ
ค่ะ
คือย่าเป็นคนวางไว้เอง
ใช่ค่ะ
พับเสื้อพับผ้าใส่ไว้ในล็อกเกอร์
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
มีสายชาร์จวางไว้สีฟ้าจำได้กับตัวเอง
จำได้เลยค่ะแม่นยำลงมือด้วยตัวเองเลยค่ะ
ลงมือเอง เออ แล้วทีนี้ที่แบบว่าเราเราแปลกใจคือยังไงฮะลงพื้นที่ไปด้วย
แต่ แปลก พอ หลังจากนั้นได้สิบวัน ไปเจอเสื้อผ้า ทหารทหารของค่ายปทบเขาไปเจอเสื้อผ้าในป่า
ค่ะ
กองอยู่ในป่า เขาก็โทรมาบอกลูกชาย ลูกชายก็เลยรับแม่ไป
อืม
ก็ไปกันที่ที่ค่ายทหาร ก็ไปดูเขาก็บอก อ้าว แล้วสายชาร์จอันนี้มันมาอยู่ในป่าได้ยังไง
อืม
ย่าก็สงสัยอยู่ว่าก็วันที่สิบสามย่าเป็นคนเก็บแล้วเรียงใส่กระเป๋าไว้
อืม
ค่ะ
ในล็อกเกอร์ที่ค่ายทหาร
มันเป็นเส้นเดียวกันเหรอครับ
เส้นเดียวกันค่ะ ทั้งๆที่ย่าไม่เคยรู้ หนึ่งเส้นแต่มันมีสองหัว
อ๋อแต่แสดงว่ากลับไปดูที่ล็อกเกอร์
อ๋อ แล้ว
สายชาร์จอันนั้นไม่อยู่แล้วแต่ไปอยู่ในป่าแทน
ไม่มีแล้วค่ะไปอยู่ในป่าแทนค่ะ
หลังจากนั้น สิบ วัน
ค่ะ
แล้วอย่างงี้คนที่อยู่ในค่ายทหารเขาชี้แจงว่าอย่างไรคะ?
เขาก็ไม่พูดอะไรเลย
อืม
ไม่มีคำตอบให้ย่าเลย
แต่เขาชี้ชัดว่า
ครับ
มันคือเสื้อผ้าและสายชาร์จของผู้ที่สูญหายไป
ใช่ค่ะเพราะว่าเสื้อ
เขาเขาแจ้งมา
เขาแจ้งไปค่ะ
ครับ แล้ว แล้วคนที่ ที่อยู่ในพื้นที่ตอนนั้นที่เราเจอเนี่ย คือเป็น เป็นพลทหารเหมือนกัน
เขาก็เป็นเป็นนายทหารของของค่ายปทบ.
เป็นนายทหาร